ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ลาวพัฒนา เลขที่ออก 738 233 ล่าง 82 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมาน ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานนำเพิ่นเนาะครับเนาะ เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผม กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆ นะครับเนาะ ครับ ที่พี่น้องได้เห็นกันอยู่ทุกมื้อครับผม บ่าวแหลม 9 พารวยลงกันทุกๆ มื้อเลยให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ สำหรับงวดนี้เนาะพี่น้อง จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับ ครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับผม ตัวเลขของท่านอาจารย์ครับผม สำหรับเลขวิ่งให้มาที่ 7 กับ 2 ครับพี่น้องครับ เลข 2 กับเข้าเต็มๆ กันเลยครับผม ครับ ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ บน 233 ครับผม ล่างครับผม 82 ครับ ดีใจครับนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ครับ ท่านอาจารย์ให้มาหน่อยคู่หน่อยหางนะครับเนาะ ครับ เป็นตัวที่ครับผม ติดครับผม ครับ ท่านอาจารย์เด่นมานะครับเนาะที่ 26 27 ครับ สำหรับพี่น้องพิจารณาต่อแน่นอน 28 ครับผม ครับ ถือว่าครับเป็นตัวเด่นนำกันครับผม ครับ ซึ่งอาจารย์เด่น 7 มาครับเนาะ 2 ก็มีโอกาสคือกัน ซึ่งเลขวิ่งมีเพียง 2 กับ 7 ครับ พิจารณากันยาวๆ เลยก็คือ 26 27 28 ครับผม เข้ากันตรงๆ เลยครับพี่น้อง ถึงจะเป็นตัวกลับกะครับ ถือว่าถืกตรงๆ นะพี่น้อง ครับ ดีใจครับผมนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน แฟนคลับแฟนช่องครับผม แล้วก็แฟนตัวเลขแนวทางของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับผมท่านอาจารย์ครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ กันมาเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้อง FC ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่พร้อมกันแล้วครับผม มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ไปนำกันครับผม ซึ่งมื้อนี้ครับผม ท่านอาจารย์จะมีตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ เอามาฝากพี่น้อง FC ครับ อย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง เข้ามากันแล้วครับผม อดใจรอเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆ กันครับผม กับบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ ครับ วันจันทร์ที่ 4 วันจันทร์ที่ 4 เดือนกันยายน 2566 ครับ ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดี ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะ สำหรับเจ้าของตัวเลขครับผม ท่านอาจารย์เซียนนาดีครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆ อีกเด้อครับ ให้พี่น้อง FC ได้สมหวังกันนะครับเนาะ กลับมาเบิ่งครับผมในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด 8 กับ 3 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดกะบ่ควรพลาดครับ กับตัวเลขแนวทาง ครับ งวดนี้ท่านอาจารย์ครับผมเด่น 3 รอง 8 นะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผมเด็ดๆ กัน ครับ มาเบิ่งในส่วนของครับผมตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ตัวเลขจับคู่ครับ มาเบิ่งคู่แรกครับพี่น้อง 83 85 84 35 32 34 ครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางถือว่าครับ เด็ดพอสมควรครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ งวดนี้ท่านอาจารย์มีครับผมตัวกันมาอีกคู่หนึ่ง 87 ครับพี่น้อง ครับ บ่ควรพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ตัวกันของท่านอาจารย์เซียนดีกะครับ มีหลายงวดที่เข้าตัวกันเต็มๆ กันเลย ครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นๆ ที่ท่านอาจารย์เด่นมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ตัวแรกครับผม คู่แรก คู่แรก 83 ครับ เด่น 3 ครับผม 34 แต่ตัวที่ติด 3 จะมีอยู่สี่คู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มี 35 แล้วก็ 32 นำ พี่น้องก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 85 84 ครับผม 35 32 แล้วก็ครับตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ 87 ครับผม ครับ ไฮไลท์ในตัวส่วนของตัวเด่นๆ กันเนาะพี่น้องครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผม ครับ บางครั้งสะดุดก็ต้องขอกราบประทานอภัยเด้อพี่น้องครับ เพราะว่ามันจะไอครับผม ครับ เพราะว่า ครับ บ่สบายครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม พี่น้อง FC ท่านใดที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางกันอยู่นะครับเนาะ อย่าลืมครับพี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ กับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะ งวดวันจันทร์ครับผม ที่ 4 กันยายน 2566 ครับผม สำหรับเลขวิ่งครับพี่น้อง เด่น 3 รอง 8 ครับผม อย่าลืมครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม สายวิ่งสายรูดนี่บ่ควรพลาดกันเลยแหละครับ สำหรับตัวเลขจับคู่เด่นๆ ครับพี่น้อง 83 84 ครับ ท่านอาจารย์เด่นมาให้เพียงสองคู่ครับ แต่ว่าที่ติด 3 ครับ ก็มี 35 32 เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ ทุกๆ ตัวมีโอกาส แต่ว่าตัวเด่นๆ มาครับ เฮาก็ให้น้ำหนักแน่เป็นพิเศษเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทาง ฝากพี่น้องเอาไว้พิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ พี่น้อง FC ที่กำลังติดตามอยู่ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง แคปแล้วเอาไปเทียบเคียงครับผม กับตัวเลขแนวทางของอีกหลายๆ สำนักครับผม ครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผม กับตัวเด่นๆ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามากันใหม่นะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม ท่านใดที่สนใจครับผม เข้ากลุ่มฮานอยนะพี่น้องครับ เข้ากันทุกมื้อแตกกันทุกวันครับผม ครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามากลุ่มหวยลาวพัฒนาครับพี่น้อง ทุกกลุ่มคือฟรีหมดเนาะครับเนาะ ครับ แอดไลน์ ID ไลน์ก็ 098 ครับพี่น้อง ครับ 0989918208 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่ครับผม ฟังบ่ทันเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งเอาครับผม แคปหน้าจอกันไว้ครับผม กับไลน์ ID ไลน์ครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมครับผม ID ไลน์ แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2566 กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม